สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าเรามาทำโครงการ การส่งต่อพันเตียงสนามสู้โควิดนะครับ ส่งต่อเตียงสนามเอโรคาร์เป็นกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ วันนี้เราอยู่ที่รพสต บ้านเปาะตำบลหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น มาทำพิธีการมอบ ในโครงการ ส่งต่อเตียงพันเตียงจากแอโรคาร์นะครับ สู้โควิด ให้กับโรงรพสต หนองสองห้อง ผม หนึ่งวิรัตเก่งทันการนะครับ TJM Max วัน พร้อมด้วยน้องๆจากทีมจิตอาสา บังเอิญออฟโรดและขอนแก่นออฟโรด มาเป็นตัวแทนจากบริษัทในกลุ่ม อี พี จี Aeroklas TJM สี่คูณสี่ Thailand รวมทั้ง เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ มา เป็นตัวแทนมอบเตียงให้กับรพสต ไว้ใช้ประโยชน์ นะครับผม ทางนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณเอกวัฒน์วิทูปกรณ์นะครับ คุณสุภาวดีวิทูปกรณ์นะครับ ที่มีน้ำใจส่งมอบเตียงสนามให้กับโรงพยาบาลในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวาสนาหาดวิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสองห้อง พร้อมด้วยคณะผู้นำชุมชน คณะอสมทุกๆท่าน ขอขอบพระคุณบริษัท อี พี จี Aeroklas TJ Max วัน เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้สนับสนุนเตียงสนามให้เราในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะ
ครับจุดที่สองวันนี้เรามาที่ ศูนย์พักคอยหนองทึงเทศบาลตำบลหัวนาคำนะครับโครงการมอบ ส่งต่อพันเตียงสนามสู้โควิดนะครับครับผมวิรัตเก่งทันการนะครับ TJM Max One จังหวัดขอนแก่น ก็คือมาพร้อมกับน้องๆทีมจิตอาสาบังเอิญออฟโรดแล้วก็ทีมทีเล็ก ครับมาเป็นตัวแทนส่งมอบเตียงสนามพันเตียงสู้ภัยโควิดนะครับให้กับพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ก็คือเป็นตัวแทนของบริษัท อี พี จี Aeroklas แล้วก็ TJM สี่คูณสี่ Thailand นะครับเป็นตัวแทนส่งมอบให้ครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณ ดรภวัตวิทูปกรณ์นะครับ แล้วก็คุณเอกวัฒน์วิทูปกรณ์ อีกท่านหนึ่ง คุณสุภาวดีวิทูปกรณ์พี่ตุ๊กของเรานะครับที่ใจดี ได้มอบเตียงสนามให้กับโครงการโครงการนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ป่วยโควิดครับผม
ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ผมนายประเสริฐผาลา นายกเทศมนตรีตำบลหัวนาคำในนามเทศบาลตำบลหัวนาคำ และ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านทุกคนนะครับในตำบลก็ต้องขอขอบพระคุณทางโครงการส่งต่อพันเตียงสนาม อี พี จี ขอบคุณ อี พี จี ขอบคุณ เอโลคลาส เอโลเฟก เอโลคลาสและก็ ที เอ็ม TJM Max One นะครับที่ให้ความกรุณาอนุเคราะห์เตียง สนามในวันนี้ สิ่งต่างๆนะครับที่ได้รับจากผู้ท่านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วย ทั้งชาวตำบลหัวนาคำและผู้ป่วยนะครับขอบคุณมากครับพระคุณนี้จะไม่ลืมตลอดไปครับผม
คุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน